สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูวิธีดองหน่อไม้ภาคใต้กัน ว่าดองแบบไหน มันเป็นหน่อหน่อไผ่ตองนะ ภาคใต้มันเป็นหน่อไผ่ตอง หน่อใหญ่ๆหน่อสี่ห้ากิโลและหั่นเป็นชิ้น ถนอมไว้เป็นปีๆจะไม่ดำ ทำยังไงไม่ให้หน่อไม้ดำ มาดูกันจ้า มาไปดูวิธีทำกันเลย ปอกหน่อไม้ มาทำหน่อไม้ดองกันจ้ะ มาดูว่าทำยังไงไม่ให้มันดำ ดองไว้เป็นอยู่ได้เป็นปีๆเลยจ้ะ เราปอกก่อน ปอกเอาเปลือกนอกออกให้หมด แต่งให้หมดที่แก่ๆอะไรเราไม่เอานะ แต่งให้หมด เอาแต่ที่อ่อนๆ นี่หน่อสามโลห้ากิโลนะ หน่อใหญ่มาก เหมือนกับหน่อไม้ยักษ์เลย แต่ภาคใต้เขาเรียกว่าไผ่ตองนะ ไม้ไผ่ตอง ต้นกำเนิดมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่พอเราโตมาเราเคยเห็น เราเห็นก็มันมีเลยไอ้พวกนี้จ้ะ มีกับทุกบ้านเลยจ้ะ สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ภาคใต้เขาไปนิยมพืชเศรษฐกิจอะ ของพวกนี้เขาโค่นทิ้งหมดจ้ะ รกสวน มันกินพื้นที่ เขาจะไว้ตั้งแต่แนวขอบ แนวแดน แนวอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ เขาจะไม่ค่อยไว้ เพราะว่าเขาจะปลูกทุเรียน ปลูกยาง ปลูกปาล์ม ปลูกพวกนู้น ส่วนมาก เอา เอาพืชเศรษฐกิจ ไอ้ ไอ้ของพวกนี้ไว้สักกองก็กินกันครึ่งตำบลเลยจ้ะ หน่อใหญ่ๆมากเลย หน่อสามโลห้ากิโลก็มีเธอ ใหญ่มาก ฉันหั่นเกือบเป็นลมเลย เนี่ยปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหั่นกันจ้ะ ไปหั่นกันเลย หั่นเราเวลาเราหั่นนี่นะ หั่นไปแช่น้ำไป หั่นไปล้างไปแช่น้ำไปเลยจ้ะ หั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ พอหั่นเสร็จก็ค่อยว่ากันอีกที ล้างยกใหญ่ชุดใหญ่เลยจ้ะ ล้างให้สะอาด เขาว่าล้างให้หมดยางคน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 ที่เขาเก่งๆเนี่ยยอดมันก็ผ่าหกชิ้นจ้ะ ยอดอะไรดองได้หมด เพราะว่าล้างให้มันหมดยางแล้วมันจะไม่ดำ แต่ทางใต้นี่ก็จะหั่นเป็นชิ้นนะผักดองอะหั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นเป็นแว่น เป็นชิ้นนะจ๊ะ ไว้แกงส้มแกงกะทิผัดเผ็ดอะไรได้หมดเลยจ้ะ ผัดกะปิโคตรอร่อยนะหน่อไม้ดองเนี่ยเธอเอ้ย ลองผัดลองดู จะหั่นเป็นชิ้น คนใต้นิยมแกงส้ม ที่สุดหน่อไม้ ยอดมันผ่าหกชิ้นจ้ะ โคนใหญ่ๆก็ผ่าสี่ชิ้น ใหญ่เกินก็หั่น ต้องผ่าเป็นสี่เป็นสี่ชิ้นเป็นสี่แว่นแล้วก็มาหั่นบางๆ หั่นไปเรื่อยๆกว่าจะเสร็จนาน ยอดมันก็ผ่าชิ้นอย่างนี้จ้ะ ยอดมันก็ดองได้ดองรวมไปเลยจ้ะ คน ลูกค้าชอบยอดมันเพราะว่าอร่อยมันกรอบและอร่อยว่ะ เนี่ยเวลาหั่นนี่เต็มหน้ามีดเลย หั่นเสร็จต้องมาผ่าอีกทีนึงมันใหญ่ มาสับสองซี่อีกที ใหญ่เกินเวลาดองนี่ใหญ่มาก ใครเข้ามาชมช่องอาหารใต้กับข้าวก้นครัววิธีถนอมอาหารนะจ๊ะ ทำไมนู้นทำไมนี้ฉันจะถนัดเรื่องการถนอมอาหาร ฉันทำนู่นทำนี่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม กดติดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะฝากด้วยจ้า มือใหม่ค่ะหัดทำ ยังไม่เก่งถ่ายรูปอะไรยังไม่เก่ง ถ่ายวิดีโอตัดต่ออะไรยังไม่เก่งจ้ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนสูงวัยทำก็อย่างนี้อะเนาะ ต้องเข้าใจกันแหละเนาะ นี่มาถนอมอาหารมาทำหน่อไม้ดองกัน คนถามเยอะนะ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยบอกว่าดองยังไงไม่ไม่ให้ดำ แต่นี่เอามาลงช่อง อยากดูก็เข้ามาดูในช่องกัน ว่าทำยังไงไม่ให้ดำ ก็จะถามว่าทำยังไงไม่ให้ดำมาเธอ งั้นก็บอกนิดๆหน่อยๆ หน้าหน้าหน้าร้านฉันฉันไม่ค่อยบอกหรอกจ้ะ บอกว่าถ้าอยากรู้ก็เนี่ยลงช่องไว้ไปเปิดดูเอาแต่บอกละเอียดทุกอย่างเลย ไม่เก็บไว้แม้แต่นิดเดียว เทคนิคเล็กๆน้อยๆ วิธีถนอมอาหารมันมีเทคนิคของมัน ว่าทำแบบไหนทำยังไงอะไร มีมีทุกอย่างเลยจ้ะ มีเทคนิคทุกอย่างไม่ว่าทำอะไร มีมีจุดเฉพาะของมัน ไม่ใช่ว่าทำเหมือนกันหมดไม่ใช่นะจ๊ะ ไม่ใช่จ้ะ เนี่ยหั่นเสร็จแล้วก็ล้างจ้ะ ใส่ถังล้างอย่างนี้จ้ะ
หั่นเสร็จแล้วแช่น้ำไว้เลยจ้ะ แช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนล้างให้หลายๆน้ำหน่อยนะ
เห็นไหมน่าทานขาวดองเสร็จแล้วขาวสวยมาก
หั่นเสร็จแล้วล้างให้หลายๆน้ำ ช่วยได้มันจะได้ไม่ดำ ถ้าไม่ล้างนี่เราหั่นเลย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาช
หั่นและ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 
ม ฝากด้วยค่ะ ฝากช่องด้วยค่ะ
ดองเลยนี่หน่อไม้จะดำจ้ะ
ช่องอาหารใต้
หั่นแล้วก็แช่น้ำล้างสักสิบน้ำห้าน้ำสิบน้ำจ้ะ
กับข้าวก้นครัว
ล้าง นี่เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วจะล้าง ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนจ้ะ
วิธีถนอมอาหาร
ค่อยดองพรุ่งนี้
นานๆไม่ได้ลงทุกวัน
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูวิธีการดองหน่อไม้
อาทิตย์สองอาทิตย์
มีรถผ่านหน้าบ้านเสียงดังจ้ะ ไอ้นี่หน่อไม้ไผ่ตองของภาคใต้
ยังยังไม่เก่ง
หน่อไม้ไผ่ตองหน่อจะใหญ่ๆจ้ะ
ตัดต่อวิดีโอมากๆเลยเวียนหัวจะอ้วก
หน่อสี่ห้าโล เดี๋ยววิธีดองไปอีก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 คลิปหนึ่งนี่คลิปหนึ่งนะ ไปอีกอีกคลิปหนึ่งไอ้นี้วิธีหั่นวิธีทำแช่น้ำอะไรอย่าให้ดำนี่วิธีที่หนึ่งขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามากดไลค์กดแชร์
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ช่องอาหารใต้กับข้าวก้นครัวค่ะ